เคนี่
โอ้ยไซส์สวย
วันนี้เราก็อยู่ลานกลางเต็นท์เต้ยฟิล์มบางปะกงนะครับแต่พอดีพี่เขามีบ่อปลานิลกับปลากระพงอยู่ข้างๆก่อนเราจะไปตกกุ้งเดี๋ยวเรามาตกปลานิลเดี๋ยวดูนะครับว่าบุฟเฟ่ปลานิลที่พี่เขาให้ตกเป็นไงง่ายๆเลยครับนี่ลงแค่นี้เอง
บุฟเฟ่ปลานิล
ลงฟึบ แป๊บหนึ่งฟึบ
เอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เอาเลยอุ้ยเอาแล้วเนี่ย โดนหัว อันนี้เกือบโดนหัว
ได้แล้ว
อันนี้ยังตัวเล็กอยู่นะเนี่ย ใครๆก็ตกได้นี่แล้วถัดไปอีกนิดนึงเป็นลานแคมปิ้งครับกางเต็นท์แล้วก็ตกกุ้งได้ทั้งคืนเลยเดี๋ยวติดต่อพี่เขาได้นะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อกุ้งฝอยที่เนี่ยพี่เขาช้อนในบ่อนี้ให้เลยเดี๋ยวดูความไวในการกินนะ
ว้า ว
ลงปุ๊บ อีกปุ๊บนึงเอาแล้วเอาแล้วลากแล้วเห็นไหมลากแล้วลากแล้วเอายังเอายังเอายังปึ๊บนี่
นี่ โอ้ย
นี่
นี
อันนี้บ่อนี้ยังจะไซส์เล็กเดี๋ยวบ่อนี้ไซส์ใหญ่เดี๋ยวเราเอาแค่บ่อนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนเนาะโอเคปะ
่ โอเค
นี่ เอาแล้วลากแล้วเห็นปะ
อืม
ปึ๊บแค่นี้เองอุ้ย
โอ้ย
อันนี้ไซส์
อันโอ
สวยอยู่นี่
้ กำลังกินเลยฮะ
กำลังกิน นี่
เกล็ดหลุดเลย
นี่ย้อนไปตรงตัวน่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลากทุนแล้วลากทุนแล้ว
เพิบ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 
ปึ๊บอุ้ยอุ้ย
เอ้ย
ทำไมตอนกินมันเหมือนตัวใหญ่วะ
<laughs>
นี่ ไซส์นี้เราปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราคัดไซส์ตัวใหญ่ๆเอามาทำกินกันนะคืนนี้อันนี้ง่ายๆเลยนี่อาหารเม็ดก็ได้อาหารเม็ดแช่น้ำแป๊บเดียว แล้วก็หย่อนไปเลยนี่ ปึ๊บ เอาแล้วกินแล้วเห็นไหมหย่อนแป๊บเดียวเองเอาตกอุ้ยเอาอยู่เฉยเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้รู้สึกว่าคาวปลาเต็มหน้าไปหมดแล้ว
อุ้ย
โอเคนี่
<laughs> โอ้ยไซส์สวย
แต่เรายังไม่เอา
โอ้ย
เราจะเอาใหญ่กว่านี้
ไม่ต้องกินแล้วมั้ง
โอเค
อุ้ยได้ง่ายจัง บอกพี่เต้ยนี่เขาสุดยอดจริง
โหแบบเนี้ยทั้งวันก็ยังได
เอ้อ0,000นะครับบอกก่อน
ศูนย์พัน รู้จักไหมเอ็มหมายแตกอ่ะ
เอ้ยหมายอะไรคะ
ไม่หรอกเรามาตกบ่อไงไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงนะ
<laughs>
เอาลงปุ๊บกินปั๊บเลยเห็นไหมเนี่ยเอาปล่อยปล่อยปล่อยหน่อย เขาเรียกส่งสายส่งสายปลานิล
อ๋อสงสัยวันนี้
ส่งสายปลานิลอ้าว
อ้าว
ส่งเยอะไปหน่อย อุ้ย
อุ้ย
นี่
นี่
โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับอันนี้ชื่อบ่อลานตกกุ้งเต้ยฟิล์มบางปะกงนะครับเดี๋ยวก็ลองมาตาม GPS ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้ครับตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบแล้วเดี๋ยวไปย่างกินคืนนี้กันเลยครับ
โอเคไป ขอซิ่งซิ่งเลยพี่
ไปด้วยไปด้วยกัน
<laughs> ไปด้วยเหรอ
โอเค รอพี่รอด้วย
ตั้งเตารอแล้ว
ตั้งเตารอแล้วด้วยโอเคครับและสำหรับท่านใดที่สนใจจะมาตกกุ้งตั้งแคมป์ปิ้งย่างตรงนี้นะครับสามารถสอบถามพี่เขาก่อนได้เลยลานตกกุ้งเต้ยฟิล์มริมแม่น้ำบางปะกงนะครับสอบถามพี่เขาก่อนได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ